โปรไบโอติกที่เขาว่ากินแล้วดีมันจริงไหม ตอบก่อนเลยนะคะว่าจริงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้ของเราเคยได้ยินไหมคะ เพราะเมื่อลำไส้ของเราดีนะคะ ระบบอื่นๆของร่างกายเนี่ยจะดีตามไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ ปัญหาสิวผิวพรรณเนี่ยก็สดใสมากขึ้นนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับที่ดีมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งโปรไบโอติกนะคะในปัจจุบันเนี่ยก็มีให้เลือกกันเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะอิวมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆมาให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ก็คือ MAYU Probiotic Berry ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ MAYU Probiotic Berry ตัวนี้นะคะ ที่แตกต่างจาก Probiotic แบรนด์อื่นๆนะคะ คือเขาจะใช้ Probiotic ในสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ แล้วก็นำเข้าจากเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้เป็น Probiotic เท่านั้นนะคะ แต่เขาเป็นซินไบโอติกค่ะทุกคน ก็คือเป็นการรวมตัวกันของ Probiotic และพรีไบโอติกนั่นเอง โดยพรีไบโอติกนะคะก็จะเป็นอาหารของเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันก็จะช่วยในการส่งเสริมทำให้โปรไบโอติกเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น
โดยโปรไบโอติกของมายูนะคะ เขาจะใช้จุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ ตัวที่อึดและก็ตายยากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังมีส่วนประกอบของกลุ่มเบอร์รี่อีก 7 ชนิดนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะค่อนข้างที่จะทานได้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เราฉีกซองแล้วก็กรอกใส่เข้าปากนะคะ สามารถทานได้ทุกเพศและทุกวัยด้วยนะคะ
เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ ปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ MAYU Probiotics นะคะ ทานแล้วลำไส้ strong เวอร์และโปรไบโอติกนะคะก็เป็นสารอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นเคล็ดลับของอิวเลยนะคะ ที่ทานมาโดยตลอดเพื่อให้สุขภาพโดยรวมของอิวเนี่ยดีขึ้น และถ้าหากใครสนใจ MAYU Probiotic Berry ตัวนี้นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดสินค้าหรือว่าสั่งซื้อที่ลิงก์ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เขายังส่งฟรีมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ